สวัสดีครับ มื้อนี้ครับหมอลำพันฤทธิ์นะครับมื้อนี้วัน อ่าพฤหัสที่ สิบสาม เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมอลำพันฤทธิ์ พาพี่น้องมาตรวจเยี่ยมเช็คราคางัวณตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกับตามหมอลำพันฤทธิ์มาครับ ครับสวัสดีครับไอ้ อันอันนี่ขายยังนี่รถไอ้นี่ทั้งรถนี่
ยังครับ
โอ้อันนี้เป็นงัวลูกผูนะครับเนาะ
ครับ
อ๋อครับอันนี้ว่าไว้เท่าไหร่ไอ้นี่พ่อมี
สี่สี่หาครับ
สี่หมื่นห้าห้วยคือถือแค่ เออคือว่าท่านได้ขาย สี่หมื่นห้าลูกผูสีแดงบ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับบ่มี
แม่แม่นมซี นมซีบ่มีตำหนิ
แม่แม่นมซี
นมซีบ่มีตำหนิหยังนะครับอายุบ้านไหนล่ะไอ้
บ้านน้องยาปทุมรัฐครับ
บ้านหนองหญ้าปทุมรัฐเอา เอ่อบ้านนี้ ราคา สี่หมื่นห้า
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองคุยกันได้
โอ้ครับผม
บ่ทันพร้อมรับส่งเนี่ย
เอออ๋อบ่ทันบ่ทันร่วมส่งเนาะ
ครับ
เออ
มาคุยกันได้กันก็ได้
ครับผม บัดนี้ราคานี่ก็ยังต่อรองได้อยู่
ครับ
คันรับเองเอียงก็ลดได้อีก
ครับ
อ๋อครับอ้าวเบอร์โทรเนี่ยไอ้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองศูนย์ห้า
สองศูนย์ห้า
สองสองห้า
สองสองห้าสี่
สี่ ครับ
โอ้ครับเอาไอ้เล่าอยู่ปทุมรัฐ
รัฐ
นะครับผู้ใด
จังหวัดร้อยเอ็ด
เอ่อปทุมรัฐละเอียดนะครับผู้ใดมักนะครับก็สามารถโทรไปติดต่อต่อรองได้นะครับเนาะ
นี่ มีสองสามคมอยู่ครับอยู่บ้าน
โอ้อยู่บ้านมีหลายโคม
ครับ
โอ้มีให้เลือกพร้อม
ครับให้เรียก
อ่าสามารถโทรไปติดต่อสอบถามและสิไปเบิ่งอยู่คอกเล่าก็ได้
ครับ
นะครับอยู่ฟาร์มอยู่คอก
งัวพื้นพื้นบ้าน
ครับ โอ้ครับผม งัวบ้านบ้านเฮานี่เนาะ
ครับครับ
ครับผมอ่าโอเคครับขอบคุณครับไอ้มันมัน
ครับครับ ครับครับ
ครับผม
ครับไอ้มันได้ใส่ครับนี่
มาแต่ศิลาราช
อำเภอศิลาราชจังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเนาะอันนี้เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับ ลูกซีไว้
อ่า อ๋อลูกซีไว้พร้อม
ครับ
อ๋อมีใบมีหลอดได้เนาะ
ครับผม
อ๋อมีใบมีหลอดพร้อมอ่าคมนี่ไอ้ว่าไว้หลายบันไดครับ
แปดสิบครับ
ว่าไว้แปดสิบแปดหมื่น
แมน
แอนต่อรองได้พร้อม
ต่อได้ครับ
ต่อได้เบิดมือครับผู้ใดมักเอาดิ
ครับผม
เออเอาบานี้ อันลูกกับลูกตัวแม่ได้เนาะ
ครับผม
ลูกซีไว้มีใบมีหลอดเออตัวบักย่างงามนะครับแม่นี่โอ้โหบ่มีตำหนิหยังน้อยเนาะ
บอครับ
นมซีนมครบเนาะ ครับแล้วก็ลูกสาว ลูกสาวนี่ลูกสาว ลูกสาวกับผมมีตำหนิหยังเนาะลูกสาวนี่เนาะลูกซีไว้
ว่า
โอ้เนื้อหนังมาเต็มครับนี่ลูกเพิ่น
ว้าวว้าวว้าว
นะครับไปเท่าไหร่ก็ไอ้
แปดสิบครับ
แปดหมื่นบาทต่อรองได้ตลอดลูกซีไว้อย่างดี
ครับผมครับ ครับ
นะครับลูกหูหูนะครับนี่ ครับเอาเบอร์โทรไอ้เบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ครับ ครับศูนย์แปดสอง
เจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
แปดสามแปดหก
แปดสามแปดหก ครับผู้ใดสนใจนะครับอ่าเด็กๆง่วงงามๆนะครับดีๆนะครับลูกสาวซี่ใบไปเลี้ยงนะครับสามารถโทรติดต่ออ้ายเราได้เบอร์นั้นนะครับเด้อ
ครับผม
ครับโอเคครับเอาขอบคุณครับอ้ายมันๆครับ
ครับผมครับผม
ครับ ครับนี่ก็ของอ้าย นี่นี่ก็อีกคมหนึ่งเนี่ยอ้ายเนาะ
ครับผม
เออแม่กับลูกเนาะ
ครับ
เอออันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับอ้าย
แปดห้าสิบครับ
แปดห้าเออเท่าไหร่ ห้าสิบเออห้าห้าหมื่น
แมน
ห้าหมื่นบาทนะครับแม่กับลูกโอ้แม่ แม่ก็โตบ่ปานไหนครับแต่ว่าลูกนี่สุดยอดเลยครับแม่ เอ่อลูกเพิ่นนี่ครับสีแดงเข้มงามนะครับ สีแดงดีนะครับ ลูกสาวเพิ่นสีแดงเข้มงามครับนะครับห้าหมื่นบาทครับคนที่สนใจก็ติดต่ออ้ายแล้วเบอร์บังหันนะครับเด้อครับผม อันแม่สาวนี่ใหญ่ๆเงี้ยวๆนี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
แม่เนี่ย
ครับผม
ก็มีกำไรขายแหละครับซื้อน้ำเอาตันมันหันสามสามหมื่น
จังว่า อ๋อสามหมื่นก็สิได้จากสามหมื่นน้อยๆก็ปล่อยเนาะ
ครับ
โอ้ครับเนื้อหนังมังสามารถเต็มครับเอาเบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์ ครับโอ้แม่นี่ดูดีเรื่องดีนะครับผู้ใดมัก
พ่อเติงสุวรรณภูมิ
เอ่อพ่อเติงสุวรรณภูมินะครับอยู่สุวรรณภูมิเฮานี่ครับผู้ใดสนใจนะครับสามารถโทรหาที่พ่อเติงได้นะครับเนาะ
แลนตรงฟรีร้อยกิโล
ส่งร้อยร้อยกิโลส่งให้ฟรีพร้อมนะครับอืมโอ้ดอกดูกใหญ่
ครับ
ดูกใหญ่โค้งใหญ่นมซีเนาะบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับมีแต่แต่ตุ้มอย่างเดียว
เอ่อมีห้อยเป็นลำปีแต่ว่าหายปกติแล้วนะครับ
กันกันว่าครับ
ตอนนี้ครับ สวัสดีครับอ่านี่แม่ลูกไว้
เดี๋ยวแม่เดียวครับ
อ๋อแม่เดียวแต่ว่าลูกน้อยตัวผู้น้อยต่างหากเนาะ อ๋อครับอันแม่ตัวแม่ใหญ่นั่นขายเท่าไหร่ครับ ว่าไว้เท่าไหร่
สามเจ็ด
ว่าไว้สามสิบ อ๋อสามสิบเจ็ด นะครับเอาแม่นั่นก็เป็นแม่แม่เสื่องไปเนาะ
ว่าเรื่องละเรื่องไปงานเรื่องอะไรเยอะ
อ๋อ ครับมีเสื่องเลยเราเดือนหนึ่งแยกลูกมาเนาะ ครับอันนี้มันตัวผู้น้อย
น้อยครับ
อ่าตัวแม่ใหญ่นั่นว่าไว้สามหมื่นโอ้ถือว่าถือเลยครับงัวโค้งนั่นนะครับตัวบักใหญ่นะครับเนาะเราตัวตัวลูกไส้นี่ตัวตัวผู้น้อยดีเด้ ตัวผู้น้อยนี่เอาหมื่นหกเองโอ้หมื่นหก
ห้องห้องเราก็ได้
เออราคาห้องถูกตัวต่อได้เบิด โอ้ครับ ครับอันเบอร์โทรครับไอ้ ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์
แปดหกศูนย์
ห้าสามสาม
ห้าสามสามศูนย์ อยู่บ้านไหนครับ
คือโทษ
บ้านคือพ่อสุวรรณภูมิอ๋อเอาผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเอ่อเล่าได้นะครับเนาะปัจจุบันคือพ่อสุวรรณภูมินี่นะครับเนาะครับบ่ไก่บ่ไก่นะครับ โอเคครับขอบคุณกันหลายๆครับมัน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  คมหนึ่งนะครับของอ่าพี่พีเล่านะครับ กับ
ของปอตึง
ของพ่อตึงนะครับอีกคมหนึ่งเป็นแม่
เบอร์โทรเบอร์โทรที่พัดไปว่างั้นละ
ลูกกับแม่นะครับลูกตัวแม่นะครับยางงามนะครับสีแดงดีนะครับเออสีแดงดีนะครับคมนี้ว่าไว้
สี่แปดครับ
สี่หมื่นแปดพันบาท
ต่อรองได้
ต่อรองได้พร้อมส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ ก็เบอร์โทร
เบอร์เก่าว่าหันละ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์สี่เก้าศูนย์
ศูนย์สี่เก้าศูนย์นะครับอยู่สุวรรณภูมินี่แหละครับผู้ใดสนใจครับ สามารถโทรติดต่อเล่าได้ตลอดเวลานะครับตีหาตีสี่ตีหาโทรได้นะครับ เพราะว่าเล่า เป็นเป็นนายฮ้อยนะครับอุ้มนี่กับแม่กับ ใหญ่ สมควรนะครับลูกกับใหญ่เติบนะครับ สี่หมื่นกว่าบาทถือว่าบ่แพงนะครับเนาะ ครับเอาครับ
โทษติดต่ออะไรก็โทษจักก็ซอยจิตตีก็โทษติดต่อจิตตีเลยครับ
เออโทษ เออโทษ
อืม
ท่านทำจิตติดกัน
เพราะว่าเงี้ยนกำแพงแดนเดียวกัน
เงี้ยติดกันเลยสิครับ สามสองแม่ครับลูกเนาะโอ้ถือครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไทยไปลง YouTube ให้จะเข้าค่าจะไปขาย YouTube เออ เอา สามหมื่นสองพันบาทนะครับแม่ลูกสี ต้นนะครับอันนี้พันบาทได้นี่ บ้านเราเขาอ๋อบ้านเราเขาเขานี่ใกล้ๆนี่โอ้ครับครับครับ เบอร์โทรเบอร์ไหนไอ้เบอร์โทร ศูนย์แปดเก้า
เท่าไหร่
เก้าสี่เจ็ด สองสามเก้าหกครับบ้านเราเขาอำเภอสุวรรณภูมินะครับบ้านใกล้ๆเฮาเนี่ยนะครับเนาะครับกันผู้ใดสนใจนะครับสามหมื่นกว่าบาทนะครับสามารถโทรไปต่อรองเราได้นะครับเนาะ ครับครับ พ่อสวัสดีครับพ่อครับโอ้นี่ครับอีพ่อเจ้าของสถานที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเขาเด้ครับนี่ นี่ครับอ่าทั้งรอทั้งรวยเนี่ยนี่ผมมันธรรมดานะครับแต่ลูกหลานก็ได้มาเพิ่งผ้าใบบุญเล่าอยู่ตลอดนะครับเนาะครับอ่าเอามือนี้งัวเขาหลายเติบเนาะพ่อเนาะ เอออันนี้งัวผู้ไหนครับนี่สองตัว
ผมครับ
เอามานี่มามามาไทยยังแบบนี้น่ะ โอ้เจ้าของงัวงามตัวนี้อันแม่นี่ว่าไว้เท่าไดอ้ายนี่
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า
ครับ
นะครับต่อรองได้
ครับ
ครับอ่าตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้ว่าสามหมื่นครับต่อรองได้
อ่าสามหมื่นต่อรองได้อ๋อครับตลอดเนาะอ้ายอยู่บ้านไหน
อยู่ บ้านหนองห้างครับ
บ้านหนองห้างเฮาสุวรรณภูมิเฮานี่ตัวเนี่ย ใกล้ๆเฮาเนี่ยเออเอาบัดนี้เบอร์โทรอ้ายเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองหก
ห้าสองหก
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งอันนี้งัวบ้านหนองห้างนะครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลใกล้ๆเฮานี่นะครับเนาะ
ครับ
บาทนี้เอาโอเคท่านผู้ใดสนใจก็โซสามารถโทรติดต่อเราได้ตลอดเวลานะครับเนาะ
ครับครับ
กับต่อรองกันได้ส่งให้ฟรีพร้อม
ครับ
กันบ่ไกลจนเกินไปนะครับครับเอาโอเคครับผม
ยี่สิบกิโลนี่ส่งให้ฟรีครับ
มันหมันได้มันหมัน ส่งให้ฟรีเลยนะครับโอ้ครับผม
ครับ
เออผู้เอาคุ้มกัน
เป็นรับมือขึ้นคือรับเสียงดีที่นอนฟังอยู่
เอา ก็ผู้สาววันกันสนามไปไล่ไง
ครับครับ
แต่คนเสียงดีอยู่แล้วเนาะ
คนเสียงที่กับน้ำคนเสียงดีเนาะ
โอ้ย
น้องพ่อใหญ่เหลือมก็ได้ก็ว่าแม่นว่าซั่นดอก
อืม ไปผู้เบาแนวเนี่ยผู้เบาแนว
ครับเอาแต่เนี้ยเดียวครับ
อันนี้อันนี้พอทุนสิได้ลง YouTube ด้วยนี่ช่องหมอลำผลิตเข้าไปเบิ่งเด้อนี่
ครับ
เออเอาเปิดตาให้เบิ่งกันนะให้พี่น้องเขาได้เห็นนี่
เปิดหน้าเบิ่งเลยนะผู้บ่าว
นี่นายห้อยนายห้อย
โอ้ยแก้วว่ายังมาเปิดดอก
เอาเปิดเออนี่ครับพอทุนนะครับ
อย่ายิ้มอย่ายิ้มใส่กล้อง
นี่พอทุนบ้านสนามนะครับเป็นนายห้อยมืออาชีพนะครับอ่าผู้ใดสนใจเรื่องงัวเรื่องหยังนะครับวันนี้เอามาจากตัวครับพอทุน
สองครับ
เออสองตัวนะครับทุนเนาะนี่ราคาไหนเนี่ยครับพอทุนอยู่หัน
ขายขาดทุนขายขาดทุนก็ขายได้พอทุนคันเป้า
ขายตัวครับ
สามหมื่นกว่าบาทนะครับมีแต่ตัว
ถือใจ
ขายแล้วตัวหนึ่งครับ
งามๆแบบช่วงนั้นพอทุน
อันผู้เสียผู้สาวมาซื้อขายขาดทุนก็ขายแล้วอ่ะ
พอ เออ เอออันนี้ครับเบอร์เบอร์เบอร์พอทุนเบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์นะครับเดี๋ยวจังสิไปทายงัวพอทุนเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปด้วยครับเด้อว่างัว
ครับ
อย่างเขา
เราตัวใดตัวไหนเนี่ยนะครับ
มันดึงไป
เอาอภัยไอ้ออยนี่ไอ้ออย
ครับครับสวัสดีครับ
ไอ้ออยเอาไอ้ออยเอาครับไอ้ออย ไอ้ออยเอางัวมาจากตัวครับมานี่
ผมว่าเจ็ดตัวครับ
เอามาเจ็ดตัวอันนี้ก็ได้ห้อยมืออาชีพด้วยกันนะครับเนาะไอ้ออยเราอยู่เมืองสวงนะครับ
ครับ อยู่อาสมาร์ครับ
อ้อยอาสบานโอ้ผิดโอ้ยเมียบ้านเมียหน่อยที่อยู่เมืองสวง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ๋อเมียใหญ่นะครับผู้ใหญ่เนาะ ครับไอ้ออยเอางัวมาทั้งหมด อ่าเอาไอ้อ้อยเบอร์โทรจะบาทกันนะเบอร์โทร
ครับศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เก้าห้าเจ็ดศูนย์ครับ
เก้าห้าเจ็ดศูนย์งัวนี่มีตลอด
ครับครับมีตลอด
ผู้ใดสนใจเอางัวแบบไหนใส่ใดโทรสั่งได้เลย
ครับ ครับครับ
นะครับอันนี้ครับเดี๋ยวจะเพิ่งจังสิไปไทยเบิ่งงัวเล่านะครับเป็นเล่านั่ง
ครับเนี่ยหัวผม
อาบแดดอยู่ครับเอ้าอีนี่อีพีอีพีอีพีมาจากบ้านไหนครับ ครับ
นี่ล่ะผู้เพิ่นเหมางัวผมมื้อนี้
ลงไม้ลงไม้
อ๋อ บ้านบ้านน้องไม้
นะครับ
เออบ้านน้องไม้บ้านนี้บ้านน้องไม้นี่
ไปหัวน้ำกันด้วย
เออเอาเอาอันนี้ก็ได้ห้อยมืออาชีพด้วยกันนะครับผู้ใดสนใจโทรหาเราได้นะครับงัวเอาแบบใดใส่ไหนเราหาให้ได้เบิดนะครับเบอร์โทรครับอีพีเบอร์โทรไหนครับบอก
ได้ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกห้า
หกหกห้า
สี่สามแปดสี่
สี่สามแปดสี่นายห้อย
เดี๋ยว
นายห้อยเหลือ เออมามาหอยเรือดงบ้านดงไม้นะครับนอกผู้ใดสนใจครับสามารถโทรหาเราได้นะครับถึงนี่ว่าให้ตลอดมักแบบได้ใส่ได้สั่งได้เลยนะครับบ่ต้องบ่ต้องแล่นหาพร้อมโทรมาสั่งได้จัดไปให้ฮอดเฮียน
ครับครับ
เออครับสุดยอดครับนี่ในห้อยเหลือบาทดอกไม้สวนภูมิเฮานะครับเนาะครับเอาขอบคุณครับผม ครับนี่งัวสาวน้อยอีพอทุนเนาะครับย่างงามเรื่องเนื้อหนังดีครับนะครับนี่
ครับครับครับ
อ่าตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่กับพอทุน
อันนี้สามเก้าครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้เบิดมือ
ครับครับ ครับเบิดมือ
ครับ เออกันได้ราคากัน
ประกันได้ทุกอย่างประกันได้หมด
ประกันทุกอย่างนะครับ เป็นงัวงัวมีหลอดปะ
มีหลอดอยู่ครับ
อ่างัวหลอดลูกพ่อไดครับนี่
พริกแดงครับ
ลูกพริกแดงนะครับเนาะเออเรื่องเนื้อหนังมั่งสามารถเต็มนะครับเนื้อโตดีหมด
แดงขาใหญ่
นะครับ หนังหนาขาใหญ่ตำหนิบ่มี
บ่มีครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับนี่เป็นงัวพอทุนนะครับซึ่งเป็นงัวคุณภาพนะครับพอทุนบ่เคยพลาดนะครับหาแต่งัวดีๆรับประกันให้สุแนวพร้อมนะครับ
รับประกันเบิด ครับ ครับส่งหอดมองราคาสำคัญ
เออเว้ากันตกลงราคากันสามหมื่นเก้าลดได้อีกนะครับ
<laughs> ลดได้อีกครับต่อกันได้อีก
ครับต่อรองกันได้ส่งให้ฮอดเฮียน
ครับ
นี่คือพอทุน
ครับ
ต่อรองได้ส่งให้ฮอดเฮียนรับประกันให้ถูกใจ
ส่งหอดเฮียนครับ เดี๋ยวเงิน เก็บเงินที่เฮียนเก็บเงินที่บ้าน
เออครับ สุดยอดนะครับ
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางบ่ได้ว่าเก็บก่อน
ครับ
กันเปล่าไปแล้วบ่ถึกอกถึกใจสามารถ
ขึ้นได้
ปฏิเสธได้
ครับครับ
เออโอ้ยสุดยอดครับพ่อทุนเอามันหมานครับพ่อทุนครับ
ครับผมครับครับ
เอาครับมันเอาเอากล้องเลยเออครับโทษติดต่อได้ครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอออันนี้เอาลงช่อง YouTube หมอลำพันลิตรเด้อครับเด้อเออ
หมอลำพันลิตรบ่
แม่นครับช่องหมอลำพันลิตรครับ
ช่วงนี้รับงานไปครับ
รับเมื่อคืนก็ไปล่ำอยู่บ้านสนามเนี่ย
โอ้ครับ
ครับเอาเอามาง่วงมาจากตัวครับอีพีมื้อนี้
มื้อนี้เอามาลงหกตัว
เอามาหกตัวป้าตัว
ขายเรา
สี่ตัวขายแล้วสองเหลือสี่
สอง สองตัวนี่บ่ให้เพิ่นต่อยทั้งบ่เพิ่นบ่ให้ราคากันเลยบ่ขาย
อ๋อกำลังคุยกันอยู่เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นห้าพันครับท้องแล้วห้าเดือน
โอ้ท้องหาเดือนประกันท้องพร้อมเนาะ
ประกันท้องพร้อม
ประกันท้องประกันตำหนินะครับอันนี้สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ ครับ
เออต่อรองได้
ต่อรองได้แม่นั่นสี่หมื่นห้าครับ
เออเนาะ เออแม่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 พี่แม่พี่แม่ใหญ่
อันนี้ว่าข้าวที่
แม่ใหญ่นี่สี่หมื่นห้าตัวนี้เสื่องไปครับพี่พี่
แม่เจ้าหลายเนาะตัวนี้ได้ทับได้สองเดือนบ่ฮู้ว่าพันบ่พันครับสองเดือนแล้ว
อ๋อทับไปแล้วสองเดือน
ครับ
อ่าเป็นงัวแม่สาวหรือว่าแม่
แม่สาวใหญ่ครับ
แม่สาวใหญ่เนาะ
ครับ
เออเพิ่งทับไปนะครับ เนื้อหนังมังสาดีนะครับ
สี่หมื่นห้าต่อได้ครับ
สีดีครับนะครับ สีเขาละแดงแดงแดงเม็ดบักขาม แดงบักตาลสุกเป็นว่านะครับนี่
ครับ
นะครับ เนื้อหนังดีครับนะครับเนาะ
บ้านเฮาเอิ้นแดงเข้มนั่นละ
เออแดงเข้มใส่อีกตัวหนึ่งครับ
สองตัวนอนอยู่นะครับคู่หนึ่งเออนั่นแหละตัวหนึ่งคุณตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อนี่ตัวหนึ่งตัวนอนอยู่นี่ครับ
ครับงวดเถอะดอกสองตัว
อ่า ตัวตัวนี้สี่หมื่น
ครับตัวนั้นสองหมื่นสามครับนอนอยู่นี่
ตัวนี้สองหมื่นสามอ่าสองหมื่นสามนะครับตัวนี้ครับเนื้อหนังดีนะครับอ่าเป็นงัวผูนะครับสองหมื่นสามต่อรองได้ครับ
ครับ
อ่าแต่ผู้ใดจะเอาไปขุนไปเลี้ยงก็ได้
ตัวคุณหมื่นหกครับหมื่นหกนั่นนอนอยู่หมื่นหกหมื่นหกพันบาท
อ๋อตัวนี้หมื่นหกพันบาท
ไปเมื่อกี้ส่ง
อ๋อ หมื่นหกพันนะครับ ช่วงนี้งัวถือว่าราคา แบบจับต้องได้นะครับ ราคาจับต้องได้นะครับเป็นงัวผูน้อยนะครับเนาะหมื่นหกพันบาทงัวราคาหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับถือว่าสุดยอดนะครับในช่วงนี้นะครับเนาะ ครับอ่ามาเอาเบอร์โทรเล่าบัดนี้ เออเอา ครับ
ครับเขตอำเภอเมืองสวงผมต้องที่ครับ
อ่า
เขตอำเภอเมืองสวงทงที่
งัว งัวอยู่อำเภอเมืองสวงร้อยเอ็ดนะครับเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งอ่าระยะทางบ่เกินห้าสิบกิโลเมตรส่งฟรีเบิดนะครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อเบอร์ใดครับพี่พี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งสามสามสอง
หนึ่งสามสามสอง
ครับ
ครับโทรหานายห้อย
ครับ
นายห้อยหยังก็
นี่ครับ
เออเนี่ยห้อยพูนครับ
คูณบ้านผำ บ้านผำไงครับ
เออบ้านพำใหญ่นะครับผู้ใดสนใจก็โทรหาเราได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับยี่สิบสี่เลยครับ
โทรไปย่ำขึ้นให้ผู้ให้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งโทรครับเพราะว่าเมียสิตีโทรไปเงี้ย
ว่าเป็นหยังครับจะยิ่งโทษแห่งไฟไว้
ที่
ไฟไว้กับหมู คันไม่ยิ่งโทษนี่
เออ
บ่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 ว่าหยังเร็วกว่า
เออ เออครับ
แล่นติดเชียงรถทันทีคันไม่ยิ่งโทษ
เออ ครับ ครับ
ไปได้ตลอดครับ
คันผู้ยิ่งโทรแห่งจะส่งไว้
ครับครับ
ส่งพี่ก็ได้
หัวหน้าครับให้ให้
ครับ
ให้ผมเสนอเจ้านายได้เจ้าว่าแล้วครับ
ครับ อันครับในห้อยไอ้ไส้ผมนี่ครับไอ้ตันนะครับเนาะอันนี้ไอ้ตันอันมือนี้เอาง่วงมาจะโตครับไอ้ตัน
เอาว่า สองตัวครับ
มาสองตัวขายไปแล้ว
ขายตัวหนึ่ง
ขายตัวหนึ่งเหลืออยู่ตัวหนึ่งตัวที่เหลืออยู่ราคาเท่าไหร่
สองสิบเก้าครับ
ฮะ
สองเก้า
ยี่สิบเก้าสองหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้อีกนะครับ
ต่อรองได้
เสื่องไปไอ้ตันนั่น
เรื่องในเดือน กว่าๆนี่ครับ
เสื่องในเดือนกว่าๆเนาะ
ครับโจบนะ
ง่วงร่วมตัวไว้นะครับ
โอ้โหครอบครัว
ครับสองหมื่นกว่าบาทเองนะครับไอ้ตันเราขายถูกนะครับง้อขายถูกนะครับอ่าตอนนี้ไอ้ตันเบอร์โซ่เบอร์โซ่
แปด
ศูนย์แปด
สาม
สามสามสาม
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม อ่าครับผู้ใดสนใจสามารถติดต่อเราได้ตลอดนะครับเพราะว่างัวนี่คือเราสิมีมาตลอดสต็อกไว้ตลอดนะครับผมมีขาดมือเป็นผู้ใดนอนอยู่เฮียนอยากได้งัวก็โทรหาเราได้เลยนะครับเนาะเราเอาไปให้พวกให้เลือกฮอดเฮียนก็ได้นะครับเนาะอ่าไอ้ตันอยู่บ้านไหนครับไอ้ตัน
บ้านดอนดูครับ
บ้านบ้านดอนดูเมืองสวงซึ่ง ไกลนะครับสนใจก็ต้องมาเบิ่งตลาดผมว่าต้องเรียนหาซื้อก็ได้ครับโทรหาเราเลยเราเอาไปส่งให้เบิ่งฮอดเฮียนก็ได้ครับคันสมว่าไปเบิ่งฮอดเฮียนแล้วคันบ่ซื้อบ่ขายจ่ายแต่ค่าน้ำมันกลับมาก็ได้ครับผม
ครับบ่ยากจังเม็ด
โอเคเอา ครับสุดยอดครับเอาขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ครับหมอลำพี่น้องประชาชนหลายๆครับเอาทุกท่านครับเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
มัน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 
หัวหน้า